ครับสวัสดีครับเรามาพบกันกันแล้วนะครับกับหมากรุกไทย ไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็ อยู่ในเว็บไซต์ เพย์ โอเค นะครับมาเล่นกับ ผู้เล่นทางบ้านนะครับ เปิดมาแปลกๆนะครับก็ น่าจะเซฟขุนนะครับเอาขุนขึ้นไวนะครับเปิดเบี้ยไปครับ นะครับ เม็ดไปครับ ม้าไปนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มานะครับ ตำแหน่งนี้มามีอะไรดีหรือเปล่าครับ ไปครับ ทิมเบี้ยสกัดไว้ก่อนนะครับ อ่าปูสามเบี้ยนะครับ กินตัดนะครับ กินตัดแล้วก็ ทิมยันไปนะครับ ทิมยันริมตรงนี้ ส่วนนี้ก็ ดูท่าทีเขาก่อนครับเปิดเบี้ยคู่ไปครับ ขึ้นม้าไปครับให้พร้อมนะครับ ม้ามาแล้วนะครับทีนี้ตัวเขาผูกกันแล้วนะครับ เขาก็พร้อมที่จะทิ่มใส่เรานะครับ นะครับ จังหวะนี้เราทิ่มใส่ก่อนนะครับ ทิ่มใส่ก่อนดีกว่านะครับ ทิ่มขึ้นมานะครับทิ่มขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็ อืมเอาแท่นดีกว่านะครับ กินตัดเข้าไป หุบเรือมาหนึ่งตานะครับ นะครับ เอาแท่นหมากนะครับไม่แลกเรือด้วยนะครับ หลบเรือมาหนึ่งตานะครับ เอาเรือมาจับนะครับเอาโคนไปครับ นะครับ สีขาวน่าจะซ้อนเรือนะครับ โอ้บุกมาอย่างหนักนะครับเพราะว่า ผมยังขึ้นโคนขึ้นขุนไม่ครบเลยนะครับ เราจะบุกกันขนาดนี้ครับ เล่นหมากขาวนี่ก็เปิดหมากแปลกๆคือ เน้นเรือนะครับผมคิดว่าเน้นเรือ เน้นเรือเรือเรือ <coughs> เรือมาอย่างเดียวนะครับ เรือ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  อ่าเดินม้ามานะครับอ่าจะมาจับกินนะครับ จับกินจะมาลงมารุกอะไรเราหรือเปล่านะครับ เราก็เรือปิดนะครับ น่าจะมีม้ามาอีกตัวนะครับโอเคครับก็ขึ้นโคนนะครับ ขึ้นเป็น โคนผูกนะครับ ม้ามาจริงๆครับ มาสองตัวสามตัวนะครับ ตำแหน่งนี้ผมว่าน่าจะ เดินเรือนะครับ สกัดไว้ก่อนนะครับ เพราะเขาพร้อมที่จะกินโคนเรานะครับ ขึ้นเม็ดมานะครับ ขึ้นเม็ดมาตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับ เปิดเปี้ยไปครับ อ่าเขาจะเม็ดหมุนมานะครับ จะเม็ดขึ้นมานะครับ ทิ่มสูงนะครับ ทิ่มสูงแทงเม็ดแทงเม็ดนะครับ ขึ้นสูงแทงเม็ด ก็ไม่มีอะไรนะครับทิ่มสูงไว้ก่อนครับ นะครับ เม็ดมานะครับ เม็ดมาก็ เปิดริม เรือไปไหนเอ่ยครับ เรือสีขาวครับ
สานขึ้นไปนะครับสานเดี๋ยวมายกขึ้นไป นี่เป็นรองขาว
เรือนะครับ กดขุนไว้ก่อนครับ เสริมโคนมานะครับ เสริมมากันใหญ่โตมโหระทึกนะครับ เสริมมาก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
เขากันนะครับ เบรกไว้ก็ได้นะครับ เบรกแบบนี้เลยก็ยกก่อนเลย ทีนี้ก็อยู่ในส่วนการแต่งหมากนะครับอาจจะขึ้นโคนไปเลี้ยวไปไล่ม้าก็ได้
ลอยเบี้ยไปครับ
ต่อเรือนะครับเดี๋ยว
จะดูว่าสีขาวจะทำอะไรนะครับ หมากมันเป็นแบบทรงปิดๆนะครับ
นี่ครับโคนยันฟาดก็ได้นะครับ
สีขาวค่อนข้างจะใช้ความคิดเห็นซะมากกว่านะ
ทีนี้เราก็ค่อยๆเคลื่อน เคลื่อนกำลังนะครับ เป็นโคนก็ยังได้
หมุนขุนครับ หมุนขุนอย่างนี้ก็ กินครับ
ตามไว้นะเดี๋ยวม้ายกผิดตัว
เอาเรือออกครับ โยนเม็ดขึ้นมานะครับ โยนเม็ดขึ้นมาเพื่ออนาคต จะโยนม้าเหรอครับ
ตำแหน่งในการโจมตีฝั่งขาว
โยนเม็ดถ้าเรายังไม่สนนะครับเราจับกินโคนไปก่อนครับ นะครับ จับกินโคนไปก่อนได้ไหมครับ เขามีตำแหน่งถ้าผมยกม้าไปเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีตำแหน่งรุกนะครับ รุกกินโคนเราฟรีๆนะครับอ่า ช่างร้ายกาจนะครับ เจ้านี้นะครับ
ฝั่งดำขึ้นไม่ได้นะ
จับโคนครับดึงขากางเกงไว้ก่อนครับ
สองตัวตัดนี่นะครับ เม็ดยืนมาเกี่ยวไว้
เอาเรือมาผูกโคนนะครับตำแหน่งนี้ก็ น่าจะระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่ระเบิดเบี้ยก็กิน กินเบี้ยนะครับ กินเบี้ยไปก่อนนะครับ ถ้าไม่กินมันจะเป็นหมากตันๆ กินเบี้ยเข้าไปครับ ก็ ตำแหน่งนี้ก็ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ
เล่นไม่ได้ขออภัยนะเน็ตมันไม่ได้นะครับ ช่วงช่วงค่ำๆสองทุ่มรอบหลายรอบ
สีขาวน่าจะทำจัดหน้าดูนะครับ ส่วนไก่ก้าฟ้าก็เป็นแบบ เป็นเต่านะครับ ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะครับก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ ตำแหน่งนี้ผมก็ดัดหลังไว้นะครับ ดัดหลังไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรตุ้มตามตุ้มตามกระจนนะครับ
ตอนนี้ ที่ผมเล่นโอเค
เผื่อนะครับสีขาวครับเดินโคนมาไล่ครับผมก็เอา
ว่า
เรือดัดหลังไว้นะครับ
จะมีแต้มอะไรแปลกๆพิสดารหรือเปล่า เขาเดินลิง
ไม่มีตาลงนะครับ
มีสองทางเลือกนะขึ้นมา
เป็นตาม้าตาโคนหมดนะครับ
ต่อเพื่อชิงครองเรือนะ โอ้ นี่เลยครับเนี่ยลองกินไปดูทีนะครับ ก็กินสองนะ น่าจะ แต่งขึ้นไปนะครับตีลุกมาก็น่าจะ หัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งไม่น่าจะโดนอะไรนะผมคิดว่า ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ มองไม่เห็นเหมือนกัน เขาพยายามเล่นตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เราต้องต้องป้องให้อยู่ป้องให้ดี
ถ้าไม่ทำอะไรผมจะลุกนะครับ จะลุกกินม้านะครับ
เราได้โคนมาแล้วก็จริงอะแต่ว่าเขากำลัง กำลังเจอมรสุมการ
ไล่โคนครับ ไล่โคนก็
เอ๊ะหรือว่าเราใช้เรือไปกินได้นะ
ลุกก่อนได้ไหมครับ
ได้ไหมน่าจะได้
ลุกก่อนเขาต้องเอาโคนกินครับ ลุกกินมาครับ
กินนะเดี๋ยวเขาม้าตีหัวเจ้าม้านะ
ลุกไปก่อนนะครับ จังหวะนี้นะครับ เพราะว่าเรือเราดัดหลังนะครับ สีขาวน่าจะปวดเมื่อยน่าดูนะครับ ลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ
คงไม่น่าจะมีปัญหาหมดศึก
ต้องเอาโคนกินครับ โอกาสจนสูงมากนะครับ อ่า จังหวะนี้ก็ เอาเบี้ยกินนะครับ เอาเบี้ยทางขวามือนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่ง
เขาไม่มีถอย
งองูนะครับ
โอ้โหเล่นกันอย่าง
งองูห้ากินขึ้นไปนะครับ ลุกนะครับ ขุนขึ้นมาไม่ได้ขุนต้อง ไปอยู่ที่หน้าเบี้ยไปอยู่ที่ตำแหน่ง จอจานนะครับ จอจานเอามาลุกซ้ำอีกทีจนกลางกระดานนะครับ ไปครับ ผมไม่ได้จูงนางเข้าห้องนะครับ นางขึ้นมาเองนะครับ ลุกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ
ต้องประคองตัวกันไปก่อนนะครับ
มาเสริมเข้าไปอีกทีนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมนะครับ เพราะมีม้าไปลุกที่ตำแหน่ง งองูนะครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้านะครับ